สวัสดีครับจ้อหลังเกมมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นกับเสือใต้
โอ้จริงๆ ถ้าว่ากันโดยฟอร์มของไบเยิร์นมิวนิกกับแชมเปี้ยนส์ลีกถือว่าดีนะ
ใช่ ก็ก็ถือได้ว่าเขาคู่กันน่ะแล้วอยู่ดีๆไอ้ในลีกอะสิ
มันไม่มีปัญหานะครับ
สองนัดแรกเสมอเสมอนั่นก็โดนคอรหานินทาเยอะแยะ
เออ ว่าเอ๊ะมันฝืดไปหรือเปล่านะครับ แล้วนัดล่าสุดเนี่ย บุกไปเยือนเอาบวก
โอ้โห
ก่อนเบรกทีมชาติ
เสมอก็แย่แล้ว
ดันไปแพ้ซะอย่างนั้น
แพ้เลย
แล้วก็เป็นเกมแพ้ที่ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่สามารถทำประตูได้นะครับ ก็เริ่มมีการพูดถึงว่าเอ๊ะเกมรุกของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยฝืดลงไปหรือเปล่านะครับ ก็เกมนี้คือไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ส่งนักเตะตัวรุกลงครบเลยนะครับ มาเน่ โทมัส มุลเลอร์ เลรอยซาเน่
อ่า
ซึ่งซาเน่เนี่ยโหแมตช์ที่เล่นกับบาร์เซโลนานี่สุดยอดนะ
เล่นดีมากซาเน่
โอ้โหคืนมันคืนฟอร์มกลับมาได้แล้วในช่วงนี้นะฮะแต่ปรากฏว่าเจอกับเอาบวกโดนยิงในครึ่งแรกนะครับ แล้วก็พยายามบุก ทวงคืนต่างๆนานากันไปเลยนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยโอ้โหท้ายเกมเนี่ยต้องมีการเติมมานูเอล นอยเออร์ได้ขึ้นมาช่วยโหม่ง
ก็
เกือบโหม่งประตูเสมอได้
ประตู ประตูขึ้นมาหม่งอ่ะคิดดูกันแล้วกัน
เออโหม่งแต่โดนเซฟได้นะครับ
ว่า
สุดท้ายก็กลายเป็นว่าแพ้เอาบวกไป คือในลีกว่ากันตามตรงตารางการแข่งเอ้ยอันดับคะแนนเนี่ยมันยังไม่ห่าง
มันยังใช้ได้อยู่ยังมีลุ้น
แล้วตอนนี้จ่าฝูงเนี่ยมันก็เป็นตัวเซอร์ไพรส์อย่างยูนิโอนเบอร์ลิน
ใช่
ซึ่งก็เป็นทีมม้ามืดแล้วก็มีพวกไฟบวกอะไรปะปนกันไปเรื่อย คือบาเยิร์นยังตามไม่ห่างแต่ว่า
คือธรรมดาบาเยิร์นเนี่ยต้องมีคะแนนดีกว่านี้
ใช่ต้องหนีไปไกลกว่านี้มันก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตต่อมานะฮะ
เออ อาจจะเป็นเพราะว่าขาดเลวันดอฟสกี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลูกเนี้ยเกือบเข้าอ่ะ
เอออ่ะ เออโกเอาบวกเซฟได้บุดหวิดเลยนะ คือนอยเออร์เกือบเป็นฮีโร่ตีเสมอได้
โอ้โห
อ่ะไปครับลูกถัดไปก็คือมันจะมีประเด็นที่โอลิเวอร์คาร์นออกมาพูดนะครับในสื่อต่างๆ
อืม
บอกว่า
อดีตประตูบาเยิร์นมิวนิกทีมชาติเยอรมัน
ตอนนี้ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ แล้วนะครับในซีซั่นนี้ก็บอกว่าไม่พึงพอใจฟอร์มในลีกพอ
อืม โอ้โห
คาร์นออกมาพูดปุ๊บนะครับ คนก็ไม่ตีความว่าเฮ้ยโหตำแหน่งของนาเกลส์มันนะรูปต่อไปนะนาเกลส์มัน
มันจะสะท้านสะเทือนไหมดาเกลส์มันอ่ะ
เออนาเกลส์มันมีปัญหาไหมแต่ล่าสุดเนี่ยก็ทางบาเยิร์นก็ยังออกมายืนยันนะว่า เออสโมสรยังมีแผนระยะยาวกับนาเกลส์มันอยู่นะครับ
อ่าก็ ก็สบายใจไปได้เปลาะหนึ่งสำหรับแฟนของนาเกลส์มันนะฮะ
เออแต่ก็ยอมรับว่าเออมันก็เริ่มมีเขาเรียกไงนะมีคำถามที่ตั้งเข้ามาสำหรับนาเกลส์มันว่า
ศูนย์หน้าที่มีอยู่นะมันเออ
เป็นยังไงนะแน่นอนคนที่บาเยิร์นมิวนิกคิดถึงมากที่สุดนะครับรูปต่อไปก็แน่นอนก็คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ซึ่งถึงแม้ว่าการจะกลับมาเจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยจะแผงฤทธิ์ไม่ออก
เล่นไม่ได้เพราะว่า บาเยิร์นมิวนิกรู้วิธีการของเลวานดอฟสกี้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าผลงานในลีกลาลิก้าเนี่ย
ก็ล่าสุดก็ยิง
ตลอด
ยิงได้ทุกนัดคือเลวานดอฟสกี้ก็จริงๆแล้วอยู่บาเยิร์นเขาก็ไม่มีความสุขหรอกเพราะเขาไม่อยากอยู่ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปแล้วก็ดีแล้วเพียงแต่ว่าบาเยิร์นก็มีโปรแกรมมีข่าวว่าอยากจะได้นักเตะคนนู้นคนนี้อะไรมาแทนเลวานได้มาเน่ไปพอใจไหม
อืม ก็ตอนแรกมาเน่เนี่ยดูทำได้ดีนะ
ไอ้ยิงนะยิงได้อะไรได้นะ
ในในรูปสุดท้ายของเรานะมาเน่ก็เหมือนทำท่าว่าทำได้ดีเริ่มยิงเริ่มยิงประตูตั้งแต่นัดแรกๆแต่ว่าพอนานๆไปเนี่ยการที่ต้องเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าตลอดเนี่ยซึ่งปกติถึงแม้ว่ามาเน่จะเคยเล่นกับลิเวอร์พูลบ้างแต่ว่าเขาเรียกไงมันไม่ได้เป็นตำแหน่งประจำอ่ะคราวนี้พอยิงไม่ได้อะไรต่างๆก็เริ่มมีแฟนบางคนเหมือนมาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันมันมันเหมาะไหมที่ทีมจะเอามาเน่เนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้า
ตอนนี้มีข่าวแล้ว
ครับ
เป้าหมายของไบเยิร์นมิวนิกอยู่ที่แฮร์รี่เคน
คือโอลิเวอร์คาห์นก็เคยออกมาพูดว่าทีมสนใจเพียงแต่ว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยซีซั่นเนี้ยมันเขาเรียกแตะต้องไม่ได้อยู่แล้วเพราะได้เล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยเลย
อืม น่าจะ happy น่าจะ happy กับสเปอร์อีกคนหนึ่งที่เขาสนใจคือโรเมโลลูคากู
เออมันก็ดูเหมาะดีกับบาเยิร์นมิวนิกยังไงนะครับก็ตอนนี้ก็คงต้องมาดูกันแหละว่าบาเยิร์นมิวนิกจะกลับมายังไงคือปกติอะเราจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วว่าถึงแม้บาเยิร์นจะสะดุดแค่ไหนอะแต่สุดท้ายบาเยิร์นก็จะเป็นแชมป์
ก็เป็นแชมป์ใช่แต่ว่า
แต่ว่าหลังจากนี้
ปี ปีนี้มันเป็นปีที่บาเยิร์นเนี่ยไม่ได้สตาร์ทด้วยการเป็นทีมนำของตารางเท่านั้นเอง
เออ ครับก็ก็น่าจะมีการคาดหวังต่างๆนานาเพราะว่า เป้าหมายของนาเกลมันเนี่ยเราถึงบอร์ดบริหารเนี่ยนอกจากแชมป์ลีกที่ต้องรักษาไว้ให้ได้แน่ๆอยู่แล้ว
อืม
แชมเปี้ยนลีกก็ถูกมองว่าควรจะต้องไปไกลกว่าเดิมหลังจากที่ปีหลังๆเนี่ยพลาดตกรอบน็อกเอาท์บ่อยครั้งนะ
ใช่ชักไม่เป็นที่เป็นไม่เป็นที่ปลื้มของบรรดาบอร์ดบริหารอ่ะเป็นแฟนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับช่วยกันลุ้นหน่อยนะครับปีนี้คงจะต้องลุ้นกันนิดหน่อย
นะครับ
อย่างไรก็ตามครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับเราสองคนได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ